สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung S สิบ มาบ่นมาเล่าให้ฟังนะครับ กับเครื่องที่ผมใช้งานมาน่าจะอายุปีหนึ่ง แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเอามาลอง test เกม Free Fire กับเกม อาร์ โอ วี อย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า มือถือ Android หรือว่ามือถือ iPhone เนี่ยนะครับที่ผมซื้อมา ใช้งานจริงๆทุกรุ่นนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า เครื่องไหนจะใช้งานแบบไหนมากกว่า หลักๆผมจะใช้งานถ่ายคลิป test เกมนะครับ ใครที่ติดตามผมอยู่อ่ะ ก็จะเห็นเงาสะท้อนอ่ะนะครับ มันจะมีเงาสะท้อนของมือถือ Samsung S สิบ มันสะท้อนจากกล้องที่ผมใช้ Samsung S สิบ ถ่าย แล้วก็ผมจะสลับกับ iPhone สิบเอ็ด Pro เพราะว่าเหตุผลที่เอาสองรุ่นนี้มาถ่าย เพราะมันจะถ่ายได้ชัดกว่า นะครับ แล้วก็มันจะถ่ายได้นานกว่ากล้อง mirrorless นะครับ กล้อง mirrorless เนี่ยผมก็ ถ่ายสลับ จะถ่ายคลิป preview มากกว่า ราคาค่อนข้างถูกลงมากนะ มือหนึ่งเนี่ยผมไปดูมาน่าจะหมื่นหก หมื่นหกนะครับ ประมาณเนี้ยหมื่นหกหมื่นเจ็ดถ้าถ้าผมดูไม่ผิด แล้วแต่ราคาของแต่ละร้านด้วยนะครับ มือหนึ่ง ราคามือสองตอนเนี้ยลงมาแบบค่อนข้างเยอะเลย ปกติมันราคาเปิดตัว สามหมื่น แรมแปด รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก มือสองเนี่ยอยู่ที่ราคา เก้าพันห้าร้อย นะครับ แบบถูกสุดๆอ่ะ เก้าพันห้าร้อย ที่ผมเห็นนะ สภาพปกติ แต่ว่าส่วนมากราคาเนี้ยมันจะไปไวมาก แล้วก็ราคาประมาณหมื่น หมื่น หมื่นหนึ่งพัน ประมาณเนี้ย หมื่นหนึ่งพัน หรือว่า หมื่นเก้าร้อย เครื่องสภาพดีหน่อยอุปกรณ์ครบ ผมว่าราคาค่อนข้างถูกลงมากนะครับผม สำหรับคนที่จะซื้อ Samsung Galaxy S สิบ นะครับ มาดูหนังฟังเพลงนะครับ บอกเลยว่าหน้าจอเนี่ยคมชัดมาก ดูคลิปแบบได้เต็มตาเลยนะครับผม หน้าจอ AMOLED หน้าจอใหญ่ หน้าจอไร้ขอบ ส่วนกล้องก็ไม่ถึงกับรบกวนมากเท่าไหร่ ส่วนตัวผมละกัน การใช้งานโซเชียลต่างๆนะครับ อาจจะมีอาการบ้างเนาะ ถ้าใช้งานมาช่วงหลังๆ อาจจะเป็นที่ตัวแอปพลิเคชันมันค้างมากกว่า ส่วน ROM ก็ถือว่าทำได้ดี ถ้าพูดถึงการเล่นเกมนะครับ เล่นแบบปรับสุด เล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับสำหรับเกม อาร์ โอ วี Free Fire อาร์ โอ วี ก็ หกสิบ frame rate แบบลื่นๆ ส่วน Free Fire PUBG เนี่ย อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ touch screen นะครับ มันยังไม่ touch screen ติดนิ้วดีนะครับ แต่ว่าการ touch screen ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะว่ามือถือเนี่ยมันเป็นมือถือ rate ราคา สามหมื่น แต่ผมซื้อมาตอนนั้นประมาณ สองหมื่น กว่า คุณภาพแล้วกัน พูดถึงในเรื่องของคุณภาพนะครับ ใช้งานมาหนึ่งปีอ่ะ แล้วใช้งานมาหนักมากนะครับ เครื่องนี้ เรียกว่าคุ้มค่าเลยแหละนะครับ การใช้งานช่วงโควิด ผมใช้งานตั้งแต่สองโมงเช้าจนถึงห้าทุ่มอ่ะ พักบ้าง พักแค่กินข้าวแล้วก็เล่นต่อประมาณนี้ เล่นเกมโซเชียล เกือบจะเป็นเครื่องหลักเลยนะครับ เครื่องนี้ เรียกว่าใช้งานหนักๆโคตรๆอ่ะ เรื่องความร้อนนะครับ ตัวนี้มันจะมีระบบระบายความร้อนนะครับ ถ้าเล่นประมาณหนึ่งเกมอาจจะไม่ถึงกับร้อนนะครับ รู้สึกแค่ว่ามันร้อนนิดหน่อย แต่ถ้าเล่นแบบชั่วโมงหนึ่ง สองสาม ชั่วโมงอ่ะ มันก็เป็นปกติของมือถือ Android อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเปิดพัดลมเป่าตลอดตลอด หรือว่าเล่นในห้องแอร์เล่นได้สบายๆเลยกับเครื่องนี้นะครับผม ปัญหาอย่างอื่นนะ ผมว่า คือผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ แต่ผมก็ใช้งานจริงๆอ่ะ ถ้าเจอก็เจอน่าจะเป็นปัญหาเฉพาะพวกแอปพลิเคชันมากกว่านะครับ ที่มันมีอาการค้างเนี้ย นะครับ แล้วก็ปัญหาถ้าเป็นพวกอย่างเล่นเกมที่ผมเล่นเกม Free Fire เนี่ย ปรับสูตรนะเล่นได้สบายๆเลยนะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องทัชสกรีน มันไม่ถึงกับติดนิ้วดีอะถ้าเทียบกับ iPhone แล้วกัน แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เล่นเกมได้ลื่นๆเลย stream เกมก็ได้สบายๆ หน้าจอแบบคมชัดมากนะครับ เล่นแบบปรับสุดภาพกราฟิกสวยๆประมาณนี้ ถ้าพูดถึงตอนนี้หนึ่งปีอาจจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ลดลงไวมาก แต่ว่ามันก็โอเคมันใช้งานมาหนึ่งปี ถ้าไปเล่นเกมอาจจะเล่นเกมได้ประมาณ สี่ห้า ตานะครับ ไม่ต่ำ ขึ้นอยู่กับเวลาการเล่นอะอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยที่ผมเล่นก็ เล่นได้ประมาณ ห้าสิบเก้า หกสิบ frame rate อาจจะมี drop ลงไปบ้างประมาณ ห้าสิบแปด แต่ก็ถือว่าโอเคอะถ้าเล่นพวกเกม อาร์ โอ วี ไม่ได้กด skill มากเล่นเล่นได้แบบลื่นๆเลย
Combine! An ally has been defeated.
ปัญหาอย่างอื่นอาจจะเป็นว่าผมไม่ค่อยซีเรียสหรือว่าไม่ได้จุกจิกอะไรมากนะครับ การใช้งานการเล่นเกมโซเชียลต่างๆ ส่วนมากก็เน้น คือผมเองก็ใช้งานทั่วไปเหมือนกันนะครับ แต่ผมอาจจะไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่อง ปัญหาอื่นๆเท่าไหร่ คนที่จะซื้อมามือสองตอนนี้ผมว่าแนะนำว่าให้ดูมือถือหรือว่าสภาพมือถือให้ดีนะครับใครที่จะซื้อมามือสองนะตอนนี้ ราคาประมาณ เก้าพัน กว่าบาทหรือว่าหลักหมื่น เก้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ถือว่าน่าซื้ออยู่นะแต่ว่าต้องดูสภาพนะครับแล้วก็ ลองเล่นลองใช้งานดูก่อนก่อนที่จะซื้อแล้วกัน